ยนกันนะคะ เป็นเรื่องของประวัติลูกเสือไทยค่ะ ในประวัติลูกเสือไทยนะคะ เราจะมาพูดถึงกิจการลูกเสือไทยในแต่ละยุคค่ะ กิจการลูกเสือไทยเริ่มขึ้นครั้งแรกที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2454 มีความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน พศ 2561 นับเนื่องเป็นเวลา 107 ปี โดยจำแนกตามรัชสมัยดังนี้ค่ะ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า จัดตั้งกองเสือป่าเมื่อวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม พศ 2454 และทรงจัดตั้งกองลูกเสือไทยในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2454 ขนานนามว่า กองลูกเสือกรุงเทพที่ 1 ลูกเสือคนแรกคือ นายชับบุญนาค ต่อมาได้รับพระราชทานยศเป็นนายลิขิตสารสนอง ต่อมารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 พศ 2468 ถึง พศ 2477 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ทรงฟื้นฟูกิจการลูกเสือและได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าดังนี้ พศ 2470 จัดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 1 ณ พระราชอุทยานสราญรมย์กรุงเทพมหานคร และกำหนดให้มีงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งต่อไปในทุกๆ 3 ปี พศ 2472 ส่งผู้แทนไปร่วมชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 3 ณ ประเทศอังกฤษ พศ 2473 จัดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 2 ณ พระราชอุทยานสราญรมย์ ซึ่งมีผู้แทนคณะลูกเสือจากประเทศญี่ปุ่น ได้เข้าร่วมงานชุมนุมในครั้งนี้ พศ 2475 จัดตั้งกองลูกเสือเหล่าสมุทรเสนา ในจังหวัดแถบชายทะเล ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 พศ 2477 ถึง พศ 2489 ปี พศ 2478 จัดทำตราสัญลักษณ์ลูกเสือแห่งชาติขึ้น เพื่อให้มีความเป็นสากล สอดคล้องกับคณะลูกเสือต่างประเทศทั่วโลก ปี พศ 2482 ได้ตราพระราชบัญญัติลูกเสือ พศ 2482 ขึ้น ในขณะเดียวกัน รัฐบาลได้จัดตั้งยุวชนทหารขึ้นซ้อนกับกิจการลูกเสือที่มีความแตกต่างกันในเรื่องการฝึกอบรม เน้นการฝึกเยาวชนเพื่อการเป็นทหารอย่างแท้จริง ทั้งนี้เพราะเป็นช่วงเวลาของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามอื่นๆอีกหลายครั้ง รวมทั้งเกิดวิกฤตการณ์ภายในภายนอกประเทศ เหตุจากเกิดลัทธิเผด็จการคุกคามสันติภาพของโลก จึงทำให้ลูกเสือมีความซบเซาเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมานะคะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2489 ถึง พ.ศ. 2559 ซึ่งปัจจุบันคือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนั่นเองค่ะ ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 การลูกเสือได้มีการฟื้นฟูขึ้นใหม่ และเพื่อให้กิจการลูกเสือดำเนินการต่อไป ได้มีการออกพระราชบัญญัติลูกเสือ พุทธศักราช 2490 ซึ่งมีการคล้ายกับพระราชบัญญัติลูกเสือ พุทธศักราช 2482 แต่มีสาระสำคัญที่เพิ่มขึ้นคือ การกำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภ์คณะลูกเสือแห่งชาติ และได้มีการโอนทรัพย์สินของลูกเสือซึ่งตกเป็นขององค์กรยุวชนทหาร กลับมาเป็นของลูกเสือแห่งชาติอย่างเดิมนั่นเองค่ะ ต่อมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 พ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบันนะคะ หรือปัจจุบันเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงคนปัจจุบันของเรานั่นเองค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล หรือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงคนปัจจุบันของเรา เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้พระราชทานพระราโชวาท ในพิธีปฏิญาณตน และสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2541 ความว่ากิจการลูกเสือและเนตรนารีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเยาวชนของชาติ เพราะการฝึกอบรมอย่างถูกต้องครบถ้วนตามแบบแผนและวิธีการของลูกเสือนั้น ย่อมจะทำให้เยาวชนมีคุณสมบัติในตัวเองสูงขึ้นหลายอย่าง เช่น ทำให้มีระเบียบวินัยที่ดี มีความเข้มแข็ง อดทน ขยันหมั่นเพียร เอื้อเฟื้อ เสียสละ ซื่อสัตย์ สุจริต และรู้จักใช้ความคิดอย่างชาญฉลาด 21 คุณสมบัติเหล่านี้ ล้วนเป็นปัจจัยหลักที่จะเกื้อหนุนส่งเสริมให้แต่ละคนสามารถพึ่งตนเอง และสร้างสรรค์ประโยชน์อันยั่งยืน เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติได้ เมื่อพระองค์ท่านขึ้นครองราชสมบัติ ทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและความมั่นคง มีพระราชประสงค์เห็นคนไทยมีวินัย รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ สร้างวินัยโดยใช้กระบวนการกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีค่ะ ค่ะนักศึกษาจบกันไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของลูกเสือไทย ครูก็หวังว่านักศึกษานะคะจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติของลูกเสือไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะนักศึกษามาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนเราจะทำอะไรกันนะคะ ให้นักศึกษาดูวิดีโอนะคะที่ครูได้จัดทำขึ้น พร้อมทั้งเขียนสรุปใจความสำคัญของประวัติลูกเสือไทยทั้ง 5 รัชสมัยนะคะ โดยให้ทำเป็น mind mapping นั่นเองค่ะ เหมือนที่ครูเคยสอนให้เราทำนะคะ โดยตกแต่งให้สวยงามและเป็นระเบียบนะคะ งานนี้ 10 คะแนนด้วยกันนะคะ นักศึกษา เดี๋ยวจะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ส่งในโพสต์ของวิชาลูกเสือในห้องเรียน Google Classroom นะคะ อันนี้ครูจะสร้างโพสต์ให้เหมือนเดิมที่เราเคยปฏิบัติกันมานะคะ และขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะทำด้วยความตั้งใจ เพื่อที่จะได้ 10 คะแนนเต็มจากครูทุกคนเลยนะคะ